วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นที่เหตุการณ์นี้เพราะว่าเป็นที่ตั้งข้อสังเกตกันอยู่มากว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็รวมไปถึงการดำเนินการหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรด้วยนั่นก็คือกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปยิงปืนขึ้นฟ้าของสถาบันการศึกษานะครับก็คืออุเทนถวายซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุอยู่ขณะเดียวกันครับอาจารย์เจษฎาอาจารย์จุฬานะครับอาจารย์ก็ออกมาจี้ไปยังภาครัฐว่าให้ดำเนินการสั่งปิดสถาบันดังกล่าวนี้ชั่วคราวไปก่อนแล้วก็แนะนำบอกว่าถ้าหากจะยิงปืนขึ้นฟ้าแบบนี้ทุกปีเนี่ยควรจะย้ายไปอยู่กลางป่าเพราะว่ากังวลว่าอาจจะเกิดเหตุอันตรายกระสุนตกใส่หัวเด็กได้ครับ นี่คือคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะครับล่าสุดจากคลิปนี้รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับอาจารย์ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุถึงคลิปภาพนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตอุเทนถวายยิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัด ในวันสถาปนาของสถาบันครับ โดยเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นปิดสถาบันการศึกษาแห่งนี้ชั่วคราวจนกว่าจะดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนร่วมในคลิปนี้ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าหรือศิษย์ปัจจุบันก็ตามรวมไปถึงคณาจารย์รวมไปถึงอาจารย์ที่รู้เห็นกับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ด้วยครับ โดยอาจารย์เจษฎามองว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มีทั้งคลิปมีทั้งภาพถ่ายที่เป็นหลักฐานชัดเจนตำรวจควรที่จะเร่งดำเนินการจับกุมตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว นอกจากนี้อาจารย์เจษฎายังระบุด้วยนะครับว่าส่วนตัวนั้นรู้สึกไม่พอใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เป็นอย่างมากเพราะถ้าหากว่าทุกปีที่มีการสถาปนาสถาบันแล้วจะต้องยิงปืนขึ้นฟ้าแบบนี้เนี่ย ก็ควรจะย้ายสถาบันไปอยู่กลางป่า เนื่องจากเกรงว่ากระสุนจะตกลงมาโดนคนทำให้เสียชีวิตได้โดยเฉพาะบริเวณใกล้เคียงสถาบันแห่งนี้มีทั้งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามีทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งมีนักเรียนมีนักศึกษาอยู่จำนวนมาก ขณะที่ชาวเน็ตครับ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตต่างก็มองว่าภาครัฐควรจะต้องใช้ไม้แข็งกับกลุ่มบุคคลเหล่านี้ครับเพราะว่าปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งยังเห็นว่าการยิงปืนขึ้นฟ้ากลางวันแสกๆแบบนี้ถือเป็นการกระทำที่อุกอาจแล้วก็เป็นอันตรายต่อชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงต่อชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นอย่างมาก ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลนะครับได้เข้าไปตรวจค้นภายในมหาวิทยาลัยเพื่อไปสืบหาข้อเท็จจริงหลังจากที่ปรากฏเหตุการณ์นี้ขึ้น เข้าไปตรวจพบมีอาวุธซุกซ่อนอยู่ตามอาคารจำนวนมากมีอาวุธมีด 44 เล่มเครื่องกระสุนขนาด 9 มม. 9 นัดเครื่องกระสุนปืน.38 จำนวน 6 นัด ส่วนบริเวณที่เกิดเหตุที่เป็นสนามในคลิปเนี่ยนะครับก็พบว่ามีปลอกกระสุนปืนขนาด 9 มม. 17 ปลอกกระสุนขนาด.32 อีก 3 ปลอก และจากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามีผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณสัก 50 รายเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเตรียมเชิญอาจารย์และบุคคลที่เกี่ยวข้องในการกำกับดูแลเนี่ยมาสอบปากคำนะครับและก็พิสูจน์ทราบตัวบุคคลผู้ที่อยู่ในคลิปนี้ทั้งหมด ขณะเดียวกันทางสถาบันก็ยืนยันครับว่าเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปนั้น ไม่ใช่พิธีการที่จัดขึ้นโดยทางมหาวิทยาลัยและในขณะนี้ครับทางสถาบันก็ปิดการเรียนการสอนนะครับเพราะว่าที่สถาบันตอนนี้ใช้ระบบการเรียนออนไลน์กันอยู่ แล้วการเข้าออกสถาบันต้องมีการลงลายมือชื่อกันทุกครั้งซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหลักฐานสำคัญครับที่จะสามารถติดตามไปยังผู้ที่เข้าออกเพื่อนำตัวมาสอบปากคำได้ครับ